อันนี้
อันนี้เขาเรียกห้าชั้นชุดใหญ่ ใส่เด็กอีกตัวก็เป็นหกชั้น เราอาจจะได้เห็นหกชั้นครับคุณกระรอก เพราะอันนี้เขาเรียกว่าการวอร์มชุดใหญ่
ครับ
นะครับ เพราะใส่เด็กอีกตัวก็เป็นหกชั้น
โอ้โห เสียว
ห้าชั้นชูลอยครับ เสียงปรบมือท่านหลวงปู่ผลนี่ การชูนี่ไม่ใช่ไม่ได้ชูแค่แตะบ่านะ ชูลอยเลยห้าชั้นชูลอยนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องไปต่ออย่างนี้บนสะพานอีกเหรอ
ไม่ครับ ไม่บนสะพานน่าจะประมาณไม่ถึงห้าชั้นครับ ชูลอยนี่ไม่ได้ชูง่ายๆเพราะการชูลอยการการฝึกคือฝึกมือนะครับถือว่าเป็นการ